บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับบูมแล้วก็ใช่ค่ะ
และว่าค่ะ วันนี้นะคะบุมกับวาจะพามาชมสโมสรที่คราวที่แล้วว่ากับบุมได้แจ้งไว้อะค่ะว่าวันนี้เราจะพามาชมสโมสรของโครงการนะคะ
มาช่วงเย็นเนาะพาทุกคนมาดูบรรยากาศสโมสรช่วงเย็นๆนะคะ ซึ่งวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
ใช่แล้ววันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะสโมสรของเรานะคะ เปิดทุกวันทำการจะปิดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวค่ะ เพื่อปรับปรุงดูแลสระว่ายน้ำค่ะ
ก็คือช่วงวันจันทร์นะคะ ทุกๆสโมสรของเรานะคะ
ใช
จะมี่การทำความสะอาดทุกวันจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะ เราจะดูแลรักษาสโมสรวันจันทร์คือดูแลสระว่ายน้ำให้มันสะอาดลูกค้ามาใช้ได้ปกติก็คือเป็นวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ไปค่ะบูมเดี๋ยวเราจะพาไปดูสโมสรสวยๆข้างในกันไปเลย
ค่ะ สำหรับสโมสรที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ เป็นสโมสรเอ่อเฉพาะสำหรับโครงการ เก้า นะคะ
ใช่แล้วค่ะ โครงการเก้าเราก็จะมีสโมสรนะคะ ในสโมสรเนี้ยเราประกอบไปด้วยข้างบนจะเป็นฟิตเนส ข้างล่างเป็นซาวน่า เอ้ยเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะมีซาวน่าด้วยนะคะ นี่ค่ะว่าพามาดูสระว่ายน้ำของโครงการก่อนค่ะสระว่ายน้ำโครงการเก้าเป็นสระว่ายน้ำที่แบบ private ส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ
มีทั้งสระผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็แยกสำหรับสระเด็กนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเด็กๆจะเล่นจะเล่นได้ไหม ต้องบอกเลยว่าเล่นได้สบายมากหายห่วงนะคะ แล้วก็สระผู้ใหญ่เนี่ยกว้างขวางใครที่ชอบว่ายน้ำนะคะ สามารถมาเล่นน้ำได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วความลึกนะคะ ลึกอยู่ที่แค่เมตรสี่สิบเองนะคะ ลูกค้ามันลึกไม่มากค่ะ ลูกค้ามาเล่นได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในสโมสรกันเนาะภายในสโมสรแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่ม อาหารขนมไว้สำหรับลูกค้า
ก็คือเรามีอาหารมีเครื่องดื่มเอาไว้บริการลูกค้านั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะไว้จัดจำหน่ายเนอะเวลาลูกค้าอยู่บ้านแล้วหิวหิวขนมไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแวะมาได้ค่ะที่สโมสรแล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะมีกาแฟสดด้วยถ้าลูกค้าอยากดื่มอยากมานั่งจิบทานชาก็มีค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะที่วาบอกว่าสโมสรโครงการเก้าเนี่ยเป็นแบบ private private ยังไง คือสโมสรโครงการเก้านะคะต้องบอกเลยว่าเป็นสโมสรแยกจากโครงการอื่นๆ เพราะว่าของเราเนี่ยในในส่วนของเราจะเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านงามเจริญพาร์คอเวนิวนะคะ แล้วก็จะแยกเป็นเฟสเฟสมีตั้งแต่โครงการ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ นะคะ ฟังดูเยอะแต่บอกเลยว่าสโมสรแต่ละเฟสจะแยกกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ของโครงการ เก้า ก็จะเฉพาะโครงการ เก้า ลูกค้าไม่ต้องกังวลหรือว่าเป็นห่วงในเรื่องว่าถ้าเราจะมาใช้สโมสรหรือว่าส่วนกลางของโครงการเนี่ยจะแออัดหรือว่าคนเยอะหรือเปล่า ไม่แออัดแล้วก็คนไม่เยอะแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะในส่วนของสโมสรเนี่ยคือลูกค้าจะอยู่โครงการในโครงการเราอ่ะก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะถ้าเป็นลูกบ้านของลูกบ้านโครงการบ้านงามเจริญค่ะแต่ว่าราคาก็จะมีการบริการที่ต่างกันอย่างลูกบ้านโครงการเก้านะคะสระว่ายน้ำอะค่ะลูกค้าจะเสียค่าบริการ ถ้าเป็นเด็กนะคะสี่สิบบาทผู้ใหญ่หกสิบค่ะแล้วก็ถ้าเป็นฟิตเนสข้างบนนะคะลูกบ้านจ่ายโครงการเก้าจ่ายแค่ห้าสิบบาทแล้วก็ซาวน่าหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกของในโครงการของหมู่บ้านงามเจริญเราอย่างเงี้ยโครงการอื่นที่เป็นโครงการห้าหกเจ็ดแปดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะคะลูกค้า ในส่วนสโมสรของเราอะค่ะเราจะไม่รวมกับในค่าส่วนกลางต่างๆของ ของค่าส่วนกลางของโครงการเราก็จะมีไปด้วยประกอบไปด้วยนะคะเป็น ค่ารปภค่าไฟถนนค่าคนกวาดถนนค่าเก็บขยะค่ะเราจะไม่อยู่ในการ จัดการของสโมสรนะคะลูกค้าคือถ้าลูกค้าจ่ายค่าส่วนกลางเนี้ยลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะว่าสโมสรเนี้ยมันจะรวมอยู่ในค่าส่วนกลางต่างๆที่เราจะต้องบริหารเนาะ
ก็คือหมายความว่าถ้าเรา เอ่อเสียเสียค่าส่วนกลางแต่ว่าเราไม่ได้มาใช้สโมสร
ใช
เราก็ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าในส่วนของพื้นที่สโมสรเนี่ยนะคะลูกค้าสามารถ
่
มาใช้บริการแล้วก็จ่ายเป็นรายครั้งถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องเสียประโยชน์ในส่วนนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ คือถ้าลูกค้าอยากเป็นสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนทางโครงการก็มีนะคะ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวก็ค่อยมาติดต่อที่สโมสรได้ค่ะ
ไปค่ะอีกสักนิดนึงค่ะในพื้นที่ส่วนล่างนะคะของสโมสรของเรามีอะไรบ้างคะว่า
ก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วนะคะ แล้วก็จะมีห้องซาวน่าค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูในห้องซาวน่านะคะลูกค้า ห้องซาวน่าของเราจะอยู่ข้างใน ข้างในตัวในห้องน้ำค่ะลูกค้า ห้องซาวน่าคือดีมากเลยค่ะไว้แอบมาใช้บ่อยๆ
<laughs> สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่ารักสวยรักงามเนาะแล้วก็อยากมีผิวพรรณที่สวยๆนะคะเรามีบริการห้องอบซาวน่าด้วยเป็นส่วนตัวมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะ เราจะแยกฝั่งผู้หญิงกับฝั่งผู้ชายไว้ค่ะ ถ้าในฝั่งผู้ชายก็มีฝั่งผู้หญิงก็มีค่ะ เท่ากับว่าสโมสรเราอะจะมีห้องซาวน่าคือสองห้อง ลูกค้าสามารถจองล่วงหน้าเข้ามาใช้บริการก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเดินเข้ามาแล้วก็มาขอใช้บริการก็ได้นะคะสำหรับสมาชิกลูกบ้านโครงการบ้านงามเจริญค่ะ
ไปค่ะเราไปชมในส่วนถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะขึ้นไปชมข้างบนกันว่าข้างบนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะแต่เนี่ยขนาดทางขึ้นยังสวยเลยบูมเอาไว้สำหรับ
จริงๆใครที่แบบมานั่งใช่มานัู่งจิบชามานั่งกินกาแฟ
ชอบถ่ายร ป เหมือนเช็คอินตามคาเฟ่ต่างๆค่ะลูกค้าสามารถขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยค่ะ
เนาะอืม คือแบบมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้ลูกค้าได้แบบเซลฟี่ได้
ใช่แล้วใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้วายกับบุ๋มด้วยนะคะมาถึงห้องฟิตเนสของเราค่ะอุปกรณ์ครบครันเลยนะคะลูกค้า
ในส่วนพื้นที่ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะเป็นในโซนของฟิตเนสตอนนี้ยุคที่แบบว่าคนเราเนี่ยใส่ใจเรื่องสุขภาพกันเยอะเนาะเป็นยุคของการที่แบบว่าเออหลายๆคนหันมาดูแลสุขภาพตัวเองไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือว่ากินอาหารใครที่เออในส่วนของสโมสรเราเนี่ยก็มีให้บริการเหมือนกันในส่วนของที่เป็นฟิตเนส
ใช่ ใช่เราจะมีอุปกรณ์ฟิตเนสครบครันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะลูกค้านี่
ใช่ค่ะ คือมีเครื่องเล่น
แล้วห้อง
มาก
แล้วใช่แล้วห้องห้องฟิตเนสเราก็กว้างมากอุปกรณ์คือเยอะมากลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เป็นแบบส่วนตัวอ่ะคือแบบความส่วนตัวคือแบบสุดยอดของสุดยอดเลยค่ะ the best เลย
คือเล่นได้ครบทั้ง weight training แล้วก็ cardio หลายๆอย่างเลย
ใช
มีแม้กระทั่งแบบว่าใครที่ชอบออกแรงหน่อยๆเนาะก็มีแบบโหเอ่อออกกำลังขา
่ ใช่
มีจะจะเรียกว่าอะไร
ลู่วิ่งสกีในโบกมีการปั่นจักรยานกระสอบทรายต่อยมวยคือแบบฟังก์ชันครบเวอร์วังอลังการมาก
นวม กระสอบทราย แล้วก็คือแบบออกกำลังกายไปก็โหชมทัศนียภาพ
ใช่ทัศนียภาพของรอบรอบสโมสรก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโซนของบ้านลูกค้าที่อนาคตมันจะเป็นบ้านนะคะลูกค้า
ก็คือวิวดีนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะมันไม่ได้ติดกับใครเลย
บนนี้นี่แบบต้องบอกเลยว่าลมดีมากๆเลยนะว่า
ลมเย็นมากเลยค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปอีกฝ้ากกันนะคะว่าอีกฝ้ากของสโมสรนะคะบรรยากาศทางด้านบนเขาต้องบอกว่าเป็นหลังสโมสรเนาะ
ใช
ถ้ามองจากด้าน่บนไปเนี่ยจะเป็นวิวอะไรนะคะ
เป็นไงคะอุปกรณ์ครบครัน
ใช่ครบมากๆจริง
หนุ่มๆชอบลูกค้าสามารถพาครูสอนมาได้นะคะ
ๆใช่ค่ะคือนัดเทรนเนอร์เข้ามาสอนที่นี่ได้เนาะ
ใช่
นี่นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะเป็นสวนสาธารณะของโครงการเก้านะคะ
ใช่แล้วพื้นที่กว้างมาก
ช่วง ใช่ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถแบบหืมออกมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าพาเอ่อลูกหลานใช
น้องๆ
่
หนูๆมาวิ่งเล่นได้นะคะในสวนคือบรรยากาศดีมากเลยค่ะเหมาะกับการพักผ่อนยามเย็นแบบสุดๆไปเลยค่ะ
วันนี้อาจจะยังแบบไม่เย็นมากเนาะ
ใช่น้องๆน้องๆยังไม่มาปกติอ่ะก็น่าอาจจะช่วงเปิดเทอมหรือเปล่าบูมเพราะว่าน้องๆเขาไปโรงเรียนกันหมด
ลูกค้าเลยแบบว่ายังไม่ค่อยจะเยอะ ใช่
นี่ค่ะรอบๆสวน หลังสโมสรแล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะเป็นไง บรรยากาศดูดีมากเลย มุมวงเวียนเนี้ยคือปกติจะมีเด็กๆเล่นมากเล่นเยอะมากเลยค่ะ แต่ช่วงเปิดเทอมนะน้องๆยังไม่กลับจากโรงเรียน
ต้นไม้ใหญ่แบบร่มรื่นมากเลยเนาะใครที่แบบว่าโห ชอบพักผ่อนหรือว่าอยากจะแบบ มานั่งชิลๆในสวนอ่ะอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พื้นที่สีเขียวมันเยอะนั่นเองนะคะ
มันคือพื้นที่ส่วนกลางของโครงการเก้านะคะลูกค้าติดกับถนนเมนเข้าออกสะดวกค่ะแล้วก็อยู่ใกล้สโมสรด้วยหิวน้ำก็แวะเข้ามา ทานน้ำที่สโมสรก็ได้ค่ะหรือว่ามานั่งตากแอร์เย็นๆให้ชื่นใจแล้วก็ออกไปกำลังกายออกไปเดินเล่นใหม่ก็ได้ค่ะ อ่ะเราพามาดูข้างในอีกรอบหนึ่งเป็นไงจ๊ะ อุปกรณ์ครบครันเงียบเหงา คือ
สโมสรกี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะวา
เปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะลูกค้า
แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนาะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นสมาชิกอยู่ในโครงการแนะนำว่าเออ
โทรหา
ใช่
ที่สำนักงานก็ได้ค่ะว่าจะใช้บริการเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่มีอย่างเงี้ยน้องๆคนที่เขาเฝ้าดูแลสโมสรเขาอาจจะกลับบ้านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าสมมติว่าลูกค้าจะใช้บริการนะคะลูกค้าสามารถโทรแจ้งนัดได้ค่ะหรือว่ามาบอกกับว่ากับน้องที่เขาดูแลที่สโมสรได้ค่ะว่าลูกค้าจะมาบริการกี่โมงเพราะว่าน้องเขาจะรอค่ะ แล้วก็โครงการเราบูมเป็นยังไงจ๊ะตอนนี้ มีบ้าน
อ๋อโครงการเราตอนนี้นะคะเปิดเฟสใหม่นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะซึ่งเป็นบ้านขนาดสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรค่ะที่ดินเริ่มต้นมากถึงห้าสิบหกตารางวาเลยแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกค้าใช้แบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าวันหยุดยาวนี้ค่ะลูกค้าไม่มีที่ไปไหนมาแวะชมโครงการหรือว่าแวะมาหาน้องๆที่สำนักงานที่สโมสรได้นะคะสำนักงานขายเราค่ะเปิดทุกวันค่ะไม่มีการปิดค่ะวันหยุดยาวเราก็เปิดค่ะเปิดกี่โมงคะบูม
เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
ค่ะถ้าลูกค้าอยากจะ walk in หรือว่าโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาได้นะคะที่ ศูนย์สอง ค่ะ สี่ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ นะคะพี่ๆเซลล์รอให้ คำปรึกษาหรือว่าจะโทรมาเข้ามาเยี่ยมชมโครงการก็ได้ค่ะ ในโครงใช่ค่ะในสวนในสวนของเราค่ะมีต้นสักด้วยค่ะลูกค้า มันเคยช่วยให้ทำช่วยทำให้ในสวนของเราอะดูร่มรื่นค่ะ ดูบรรยากาศร่มรื่นมาก
ออกกำลังกายไปชมวิวไปคือเพลินมากๆเลยนะคะ
ใช่คือแบบเพลินเลยค่ะ ว่ากับบุ๊กออกมาแอบมาออกกำลังกายที่สโมสรนี้บ่อยค่ะ <laughs> บรรยากาศคือดีมาก
ใช่ค่ะ
ในส่วนพื้นที่ส่วนกลางอนาคตอาจจะมีเครื่องเล่นของเด็กๆอะค่ะมามาลงเพิ่มนะบูมเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือเด็กๆจะได้มาสนุกสนานกันตรงนี้เนาะ
ใช่เพราะว่ามันติดกับถนนเมนโครงการด้วยค่ะถนนเมนโครงการก็กว้างนะคะลูกค้า
ในส่วนนี้นะคะเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าเพราะว่า เอ่อเฟสโครงการเก้าของเราเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นที่เป็นเออเป็นโซนบ้านที่เหมาะสำหรับที่เอ่อลูกค้าที่กำลังสร้างครอบครัวเนาะว่า
ใช่ค่ะเหมาะกับลูกค้าที่กำลังสร้างครอ่บครัวเลยค่ะ
ใครที่ ใช ใครที่กำลังวางแผนอยากจะกำลังจะสร้างครอบครัวนะคะมองหาบ้านหรือว่าต้องการขยายครอบเออต้องการขยายบ้าน ก็สามารถมามาชมโครงการเก้าได้ใช่เพราะว่าโครงการเก้าของเรานะคะมีแบบบ้าน
ชมโครงการได้ใช่ค่ะ มีแบบบ้านหลายแบบค่ะให้ลูกค้าได้เลือกสรรว่าอยู่กันกี่ท่านห้องนี้เพิ่มมีคนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาดูว่ามันเหมาะกับลูกค้าแบบแบบบ้านหลังไหนที่เหมาะกับครอบครัวเราตอบโจทย์เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรียนเชิญนะคะ ในระหว่างที่ลูกค้าก็จะพาไปดูตรงลู่วิ่งในระหว่างที่ลูกค้าวิ่งอย่างเงี้ยลูกค้าจะได้วิวนี้เลยค่ะ วิวนี้มองเห็นสระว่ายน้ำบูมคือแบบดีสบายตาไปเลยค่ะ
ดีมาก
อันนี้ก็เป็นส่วนของโครงการที่เราปิดขายไปแล้วนะซอยแรกคือแบบปิดเฟสไปเลยจ้า
ใช่ค่ะ
ที่ลูกค้าเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือเป็นบ้านพร้อมขายนะบูมเนาะ
ใช่ค่ะเป็นโซนที่กำลังก่อสร้าง
วันก่อนที่วากับบูมพาไปชมบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตเรื่อยๆเนาะในส่วนของโซนที่กำลังก่อสร้างว่ามีแบบบ้านอะไรมีเอ่อแปลงไหนขึ้นบ้างแล้วนะคะเผื่อลูกค้าท่านไหน่สนใจโหแปลงนี้สวยแบบนี้สวยอยากจะเข้ามาชมนะคะก็คือเดี๋ยวบุ้งกับวานเนี่ยจะอัปเดตให้ในนี้ส่วนในส่วนลูกค้าคนไหนเนี่ยที่อยากจะมาชมของจริงนะคะบางทีมองในไลฟ์ภาพอาจจะมีกระตุกบ้างสะดุดบ้างหรืออะไรอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยโอเค
ใช
ก็สามารถเข้ามาชมที่โครงการได้เลยทุกวันนะคะ
ใช่แล้วค่ะหยุดยาวนี้ไม่มีที่ไปไหนมาพักผ่อน <laughs> มาพักผ่อนมามาเยี่ยมชมโครงการเราได้ค่ะเราเปิดต้อนรับลูกค้าตลอดนะคะ
ไม่มีแผนไปไหนเนาะ สำหรับวันนี้เราสองคนนะคะก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราจะพาไปไหนไปชมอะไรหรือว่าไปอัปเดตเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโครงการของเรานะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
บ้านหลังไหน ใช่ค่ะ ตาม ใช่ค่ะวันนี้ว่ากับบูมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ